ก็โอ้โหธรรมชาติเหมือนแบบเหมือนผมเกิดขึ้นขึ้นเองมันมันมีผมตรงเนี้ยคือผมผมจะยุ่งเหยิงซีชี้ไปทางไหนก็ได้แบบผมมั่นใจแล้วการที่แบบออกไปข้างนอกก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องไปจัดทรงผมให้มันเข้าที่มากคุณหมอทำได้แบบเป็นธรรมชาติมากเออไม่ต้องโกนผมออกเงี้ยปลูกเสร็จเราพรุ่งนี้เราไปทำงานได้เลยการปลูกแบบ long hair นะครับผมว่าแนะนำอันนี้เลยครับ สวัสดีครับผมโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับเป็นศิลปินจากค่าย Genie Record ครับผลงานเพลงของผมนะครับก็จะมีดวงเดือนนะครับดวงเดือนนี่ก็ปล่อยมาแล้วปีปีกว่าๆแล้วก็ล่าสุดนี้ก็จะมีหน้าหน้าทองครับ
พอแบบพอแบบสักท่อนได้ไหม
ได้ครับอ่าเอาเพลงอะไรดีครับ
อ่าหน้าทองก็ได้ปะ
เอาละเอา ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน เข้ามาปรึกษาคุณหมอครับเรื่องผมครับหมายถึงไม่ใช่เรื่องผมนะเรื่องเนี้ยคือผมคือพันธุกรรมนะครับทางด้านปู่เนี่ยค่อนข้างจะแบบปู่ผมหัวล้านแบบเนี้ย ถ้าถึงช่วงนะอายุตั้งแต่อายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามเลยพี่เริ่มลึกขึ้นแล้วตรงนี้ก็มีบางๆแล้วกินยาครับมันมันมันก็ขึ้นแหละหมายถึงคนแขนขึ้นแต่ผมไม่ขึ้นเคยได้ยินแบบในโซเชียลแบบเลยเจอในเน็ตอะไรแบบนี้ปลูกผมถาวรอะไรแบบนี้แต่ไม่รู้จักก็พอเจอคุณหมอก็รู้ว่าแบบเออนวัตกรรมอ่ะมันมันดีขึ้นของแบบเทคโนโลยีมันช่วยให้เราแบบจากคนที่แบบกำลังจะผมล้านหัวล้านกลายมีผมอีกนะครับก็เริ่มเชื่อแล้วเป็นชื่อคุณหมอดนัยแต่ผมไม่รู้หน้าแต่ผมพอรู้หน้าเอ้านี่คุณหมอที่ผมเคยเจอใน Facebook ไถใน Facebook เจอบ่อยๆนี่ผมก็เลยตัดสินใจมาเพราะว่าความฝันผมก็อยากไว้ไว้ผมยาวแบบยุคเจ็ดสิบน่ะถ้าพอผมเราหนาเราน่าจะไว้ได้แล้วก็เท่อะไรเงี้ย
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป
สิบสี่วันครับสิบสี่วันครบสิบสี่วันแล้ว
สี่วันเข้ามาทำอะไรบ้าง
วันนี้มาให้คุณหมอดูดูว่าแบบเป็นไงแล้วก็ล้างไอ้คราบออกครับก็โอ้โหธรรมชาติเหมือนแบบเหมือนผมเกิดขึ้นขึ้นเองคุณหมอทำได้แบบเป็นธรรมชาติมากแผลเนี่ยไม่เจ็บหายแบบภายใน สองสาม วันผมใช้ไปถ่าย เอ็ม วี ไปเล่นดนตรีอะไรแบบเยอะแยะเลยครับพี่เล่นดนตรีถ่ายวอล์กถ่ายอะไรทำหนักกว่าคนทั่วไปอีกก็คือก็ผมก็ยังอยู่ดีปกติก็แบบคือไม่ได้มีผลอะไรเลยครับเปลี่ยนแปลงตรงที่ผมไม่ต้องเซ็ตผมเลยอ่ะแบบมันมันมีผมตรงเนี้ยคือผมผมจะยุ่งเหยิงซีชี้ไปทางไหนก็ได้แบบผมมั่นใจแล้วการที่แบบออกไปข้างนอกก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องไปจัดทรงผมให้มันเข้าที่มากก็ได้เลยอ่ะสำหรับคนที่กำลังดูอยู่นะครับก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผมเนี่ยเรื่องหน้าผากกว้างเนี่ยไม่มั่นใจตัวเองก็มาปรึกษาคุณหมอดนัยแล้วก็เออไม่ต้องโกนผมออกเนี้ยปลูกเสร็จเราพรุ่งนี้เราไปทำงานได้เลยการปลูกแบบ long hair นะครับผมว่าแนะนำอันนี้เลยครับขออนุญาตนะครับฝากผลงานหน้าหน้าทองนะครับที่ YouTube Genie Rock นะครับก็เข้าไปฟังกันด้วยแล้วก็ผลงานผมก็มีช่อง YouTube Joey พี ดับเบิลยู เอส ใครอยากไปดู Vlog ฟังเพลงหรือดูอะไรเกี่ยวกับชีวิตผมเข้าไปดูกันได้นะครับทุกคนนะครับก็รอติดตามผลลัพธ์นะครับในภายในสามเดือนหกเดือนของผมนะครับของโจอี้ภูวศิษฐ์เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวผมจะไว้ผมยาวๆมาให้ดูครับ